สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนครับ อยู่กับผมนะครับ DIS นะครับ โอเค วันนี้ก็ว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Railgun T นะครับว่าเอิมไอตอนที่แปดเนี่ยที่เพิ่งออกมานะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ดูประมาณสองอาทิตย์เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ หรือว่ามีอะไรน่าถีบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างแรกก่อนที่ผมจะเข้าไปบ่นนะครับ ก็จะมาพูด อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เออ บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นี่ครับประเทศไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ยากมากเลยนะครับ โดยเอ่อไอเนี่ยไอตัวทำพิษของเรานะครับไอโควิดสิบเก้านะครับ ซึ่งไอโควิดสิบเก้าเนี่ยมันก็ทำให้เอ่อวิถีชีวิตของคนบางคนนี่เปลี่ยนไปเลยนะครับ ซึ่งกูก็ จริงๆกูไม่ได้ออกจากบ้านแล้วมันไม่ได้เอ่อหมายถึงว่าแบบมีผลต่อชีวิตเหี้ยอะไรกูแล้วนะฮะเพราะกูก็นั่งเล่นคอมอยู่เออจริงๆ แต่สำหรับบางคนนะครับก็จะอาจจะมีเออปัญหาอะไรนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับโรคคาโบนานี่นะครับ ซึ่งเออมันก็ถือเป็นอะไรที่ บอกเลยว่าส่วนมากทุกคนก็จะสิงอยู่บ้านนั่นแหละฮะในช่วงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นการเหมาะมากนะครับกับการที่ผมจะทำคลิปลง YouTube นะครับ จริงๆอ่ะผมวางแผนใน การที่จะทำคลิปลง YouTube เนี่ยผมวางแผนไว้ตั้งแต่ประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ แต่จริงๆนะผมก็บอกว่าผมขี้เกียจนะ <laughs> แล้วผมก็ไปนั่งเล่นเกมนะฮะซึ่งเล่นเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้อัดหรือตัดต่ออะไรอย่างไรนะมันง่ายมากนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูน่าหิวจริงเลยโอเคนะครับจะมาพูดถึงประเด็นหลักก็คือช่วงนี้เนี่ยมันเหมาะกับการลงคลิปมากเพราะแม่งเอ่อทุกคนในประเทศไทยเนี่ยส่วนมากเขาก็อยู่บ้านกันใช่ไหมล่ะเราก็ทำคลิปลง YouTube แล้วก็จะมีคนวิวแล้วก็จะมียอด subscribe ขึ้นมากเองนะฮะโอ้ว้าวกูพูดเชี่ยอะไรของกูเนี่ยโอเคก็ เข้าสู่ประเด็นแรกก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ DIS นะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็จะมาพูดถึง Railgun T ตอนแปดนะฮะโอเคกูจะพูดเหมือนตอนแรกทำไมวะโอเคนะครับก็ Railgun T ตอนที่แปดนะฮะถือว่าเป็นตอนที่ดีนะครับก่อนตอนที่เก้านะจะเป็นตอนที่ มิสเกิร์ของเรานะครับได้ทำการใส่ชุด agent นะโอ้โคตรน่ารักนะอาจจะเป็นแบบเปลี่ยนเป็นสาวสาวสายลับนะฮะสายลับนะฮะ <laughs> เฮียกูกูพูด spoil ก่อนเลยวะโอเคนะฮะก็ก่อนที่จะมีมีพวกซีน fighting หรือซีน action มากมายนะครับที่เราจะได้ดูนะครับหลังจากตอนที่แปดนี้ไปนะครับโอเค เอิมในตอนนี้นะครับก็มีอะไรที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ เอออย่างแรกผมบ่นถึงอะไรดีล่ะผมบ่นถึง Accelerator ก่อนแล้วกันนะครับ Accelerator นะครับว้าว ทำไมมึงชุดสีขาวต้องเปื้อนเลือดซิเตอร์วะ โอเคนะครับอันนี้นะครับอาจจะมีหลายๆคนนะครับเออได้เห็นแล้วนะครับว่าในเพจเอ่อ Index คัมภีร์การหาต้องห้ามเขาได้พูดไปแล้วนะฮะผมเห็นแล้วผมก็แบบคิดตรงกันนะฮะว่าเออไอเฮียมันก็จริงป่าวะนะครับเออเดี๋ยวผมจะพูดถึงก่อนครับมันจะมีซีนซีนหนึ่งนะที่เอ่อมิสกะเนี่ยได้นึกถึง Accelerator นะครับซึ่งในซีนซีนนั้นนะครับซีนที่มันบอกว่าเออประมาณว่า Accelerator เนี่ยฆ่าโคลนนิ่งนะครับแล้วก็จะมีเอ่อ เรียกว่าเป็นแบบซากของเอ่อมิสกะโคลนนิ่งอ่ะเออมันของพวก sister นะซากประมาณนั้นที่ที่ที่จริงมันไม่ใช่ซากไอ้เหี้ยมันแค่แบบมันเป็นแค่แบบ เออเลือดกองไว้แล้ว Accelerator ยืนอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็ใส่ชุดสีขาวนะฮะซึ่งไอ้ชุดสีขาวเนี่ยมันหมายความว่าเออตอนเนี้ย Accelerator คุงเนี่ยเขาไม่ได้ฆ่า sister แล้วนะครับเขาเป็นคนดีนะฮะเออเขาเป็นคนดีนะถึงถึงจะบอกว่าเป็นคนดีมันก็ไล่ตบชาวบ้านอยู่ดีเหี้ยอาจจะเป็นกิมมิกอะไรบางอย่างที่เออคนดูอย่างเราไม่เข้าใจก็ได้ครับก็อาจจะเออทำถูกแล้วนะฮะแต่เราเสือกไปมองเรื่องที่ผิดนะฮะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่มันเป็นอะไรแบบนี้นะครับโอเคเออจะมาพูดถึงอะไรดีกว่าจะมีเออซีนเฉลยนะครับหลังจากที่ มีเอ่อคนหลายๆคนนะครับที่ได้ทำการไม่ได้ทำการหรอกก็มีคนหลายๆคนนะฮะที่เกลียดน้องมิสกิจังนะฮะว่าอีเหี้ยนี่มันตัวอะไรอีเชนี่อีสัตว์นะฮะมีคนคนเกลียดมันนะฮะ <laughs> มันก็เป็นที่น่าสงสารน้องเขามากเลยนะฮะแต่ตอนนี้ก็เฉลยปมนะฮะว่าน้องเขาเป็นคนดีนะฮะเขาได้ทำการช่วยมิสกะจังนะครับนั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เออแต่มันก็จะมีเอ่อซีนซีนหนึ่งนะครับซีนที่อยู่บนรถนะเป็นซีนที่เออเนี่ยถ้าถ้าคุณพลาดซีนเนี่ยแสดงว่า ชีวิตมันจบละคือซีนเนี่ยเป็นซีนที่บอกเลยได้เห็นถึง size มันได้เห็นถึง real size นะฮะไซส์ถึงห้องนะ real size นะครับ real size ของ มิสกิจังนะว้าวแต่แต่ได้เห็นแค่ครึ่งหนึ่งโอ้ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยก็ก็ได้เห็นก็ได้ดู สุดยอดไปเลยนะฮะนั่นแหละมันเป็นโอ้หุ่นสุดยอดมากเลยนะฮะโอ้โหว้าวกูไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้ในเรียวกันนานแล้วนะหรือหรือมันหรือมันไม่มีเลยวะมันก็มีนี่เออใช่มันไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้ในเรียวกันนานมากนะโอ้ว้าวสุดยอดไปเลยโอ้ ซีนไหนดีล่ะซีนน่าสนใจผมผมยกตัวอย่างซีนนี้แล้วกันนะครับซีนซีนที่เออมิสกะเนี่ยได้ได้วิ่งเข้าไปตอกซอกซอยนะซึ่งเอ่อมุมกล้องเนี่ยจะเป็นมุมกล้องแบบตึกอ่ะจะเป็นตึก ทรี ดี เว้ยแล้วก็เป็นแบบแล้วก็หมุนมุมกล้องแบบทำแบบเฟี้ยวๆอ่ะแล้วก็ตามมิสกะไปซึ่ง motion ช่วงนั้นของมิสกะแม่งทำดีมากเลยเฮียดีสัสๆเลยอ่ะเออแล้วแม่งแบบเออการกำกับมุมกล้องผมว่าเท่นะเว้ยเออไอ้เฮียแม่งเท่ชิบหายเลยไอ้สัตว์แม่งกำกับดีชิบหายปั๊บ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 หมุนกล้องไอ้เฮียกูก็เออไอ้เฮียมันแปลกแปลกตาดีไอ้เฮียเออนะครับแล้วก็มีฉากซีนน่ารักน่ารักนะครับระหว่างเออมิสกิและมิสกะจังนะครับก็ที่เออ เถียงกันนะฮะเถียง <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเถียงกันนะฮะเป็นซีนที่ถือว่าดูได้น่ารักมากเลยครับเป็นแบบทีนเอ่อชิวๆนะครับก่อนที่จะไปดูฉากแอคชั่นในตอนต่อๆไปนะครับโอเคก็น่าจะหมดแล้วมั้งกูกูจำไม่ได้แล้วนะครับก็โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณเอ่อคนที่เข้ามารับชมมากเลยครับว่าคุณเนี่ยเป็น supporter ที่มาดูแล้วเพิ่มวิวผมตั้งหนึ่งวิวเลยนะครับแล้วก็มีบวกนาทีนิดๆหน่อยนะครับอาจจะดูคนละนาทีหรือสามสิบวิยี่สิบวิเออสิบวิก็ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับโอเคครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ